ทำอย่างไร พูดอย่างไร คิดอย่างไร จึงจะมีความสุข เป็นคำที่สามารถพูดได้ว่า แทบจะทุกคนที่จะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ แต่อย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นปุถุชนหรือนักปฏิบัติธรรม ความสุขและความปิติก็ถือว่าเป็นบาทฐาน เป็นพื้นฐานแห่งการปฏิบัติธรรมเช่นกัน เปรียบเสมือนว่าพื้นดินที่จะต้องอุดมสมบูรณ์ก่อนถึงจะปลูกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆได้ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่าเมตตาเป็นทางลัดคือสุขทันที ไม่พยาบาทเสียอย่าง ก็สามารถที่จะเห็นผลได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ต้องเพียรทำ เพียรสร้าง และตั้งเป้าเจตนาที่ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนสิ่งใดเลย เรามีความเมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ความเมตตาอาจจะไม่จำเป็นต้องจะมาจากวัตถุเพียงอย่างเดียว เมตตาด้วยการกระทำ เมตตาด้วยจิต เมตตาด้วยการให้โอกาส ให้เวลา สิ่งเหล่านี้หลายๆคนมองหาการให้เวลาคนอื่นบ้าง เรียกว่าการเมตตา ให้โอกาสเขาบ้าง เรียกว่าการเมตตา ไม่ใช่จะต้องให้ร่างกายหรือตัวตนหรือความรักอะไรมากมาย มองสิ่งใกล้ตัวไปก่อน อย่ามองไกลมากเกินไป แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะแสวงหาด้วยตัวมันเอง มันสะท้อนกลับมาหาตัวเราอย่างจริงแท้และแน่นอน นี่คือสัจธรรมที่ไม่สามารถที่จะบิดพลิ้วได้ เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ